กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ
กราบสวัสดีด้วยทุกชม พูดเป็นภาษา เอาทีละคนแล้วกันเอาน้องชายก่อน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเองคิด้การลิปตกหรืออีกชื่อสกุลหนึ่งนั่นคือลิปตก
วู ลิฟตก
ซึ่งผมนั้นสามารถเปิด RTX on ได้แล้ว
เออแต่พี่เปิดไม่ได้อะคือพี่มันแบน RTX on ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปเปิดแป๊บ ดูสิจะเป็นยังไง อ้าวก็ได้ดิ ไอ้เครื่องในบอกรับไม่ได้
ลูกเรื่องอย่าเรื่องอยู่ฉัน ตอนนี้ผมก็จะมาตามหาอีกแล้ว
<coughs> ใช่ค่ะ
ชีวิตไม่ได้ตามหาเนาะ
เดี๋ยวนะ พี่ลืม เพื่อนฮัลโหลมายังไงเนี่ย
What
อีเพื่อนมาดิ
เพื่อน
นั่น
เอา
แม่งโปรพจินอนกันหนี ไอ้ มึงติดค่าเงินอะ
เอ้ย
What the
อ้าว
What the
ได้เบคอนมา
What the
ใช่แล้ววันนี้
โอ้ยเพื่อนหาย
พวกเรานั้นจะมาตามหาเบคอนกันนั่นเองทุกคน
เบ รู้แล้วมันอยู่ไหนมันตกน้ำ
เบคอน นี่นอนอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
ใช่แล้ววันนี้เราก็จะมาตามหาเบคอนทั้งหมด103ตัว แต่ผมหาไปได้68ตัว
คนคิดว่าเยอะไหม หรือคิดว่ายากไหมคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา
ถ้าคิดว่ายาก คอมเมนต์มา
ถ้าคิดว่าง่ายคอมเมนต์มา
<laughs> คิดว่าง่าย คิดว่าง่ายให้คอมเมนต์มา แล้วบอกสาเหตุ หรือว่าจะบอกตัวเองคำว่าเก่งมาคำเดียวก็ได้
normal bacon
ว้าว
ว้าว
ไปครั้งนี้พี่ก็จะไปหาง่ายๆเลยนะ
ว้าวเปิด RDX on แล้วแหลก
What the fuck
เอ้ยตรงนี้หินไรหลักฟิสิกส์
คืออันเนี้ย ไหนวะ
ดึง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  ดึงดึง
<laughs> ไอ้หินแล้วแหละฟิสิกส์มา
ปีนได้ปะ ปีนได้ปะ
ปีนได้
อะแหลกแหลก
โอ้ย
ตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะแหลกหน่อยนะเพราะผมเปิด RTX on
<laughs> ใช่ แต่ฝั่งตัวพี่
แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่แหลกเลย
อ๋อตรงนี้มีล็อกเบคอนอยู่
โหแล้วไปไงวะนั่นอ่ะ
ก็กระโดดขึ้นมา
อ่ะ พี่ว่าอยากกระโดดให้ทุกคนเห็นเถอะ
อย่า
เดี๋ยวพี่ค่อยมากระโดดตอนถึงแล้ว
เต้นรอเต้นรอ
<coughs>
เอ้ยไปไหนรอด้วย
ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้พี่ค่อนข้างติดเรียน ติด
ติดวัด
<laughs> ใช่ด้วย
ติดเหล้า
ไม่มี อันนี้ไม่มี
โหใส่ RTX on แล้วแหลกมากแต่ไม่แหลกหรอก
เอียงเอียงวะบิ๊ก
อะไรน่ะ
เอียงวะ
อย่างเหมือนกัน อ๋อกระโดดขึ้นมาวันนี้
อุ้ย อุ้ย
อ๋อฉันรู้แล้ว
โอ้โหเหล็ก เหล็กเลย
โอ้ตัวแกแหลกมาก
ไม่อยู่ ไม่อยู่
ทำไมใช้เครื่องฉันมันแบบ
โอ้ย
เครื่องคนไม่ใช่ไม่ใช่
ไป
อ่ะลวก
ไปไปเฮ้ย What the
นาทีไหนเนี่ย แล้วแกไปอยู่ตรงนั้นยังไงนะ วาร์ปหรือไง อ๋อฉันรู้แล้ววิ่งมาแน่เลย
ให้ <coughs> ให้ท่านผู้ชมไปย้อนคลิปดูฮะ
เอ้าล่วง
ให้ท่านผู้ชมไปย้อนคลิปดู
ดูนะ เวทมนต์ตึงดึง
เฮ้ย ก็ว่าอยู่มีไว้ทำไม
โอ้ยพอใส่ RTX on แล้วเห็นทางล่องหนด้วย เอ้ยของดี
เออจริงว่ะ ของดีกูจะใส่ RTX on ทั้งแมปเลย
ทุกคนอย่าลืมไว้นะครับ พอมาเล่นแบบนี้ต้องใส่ RTX on ไม่งั้นคุณจะไม่เห็นล่องหนทางล่อง
อุ้ย คือทุกคนพี่จะบอกว่าถ้ามีเสียงฟึดฟัดตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงหน้าคลิปอ่ะ พี่ก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะพี่เป็นหวัดจริงๆ
ว้าว RTX on
แต่พี่ก็ฝืนนะ
ของดี
เพราะว่าช่วงที่พี่หายไปพี่ติดสอบติดโอเน็ตติดทำใบปพ8เนาะ
ปป8
ใช่เพราะพี่จะขึ้น
ปป8
ม.1
มม
พี่จะขึ้นม.1เนาะ ก็เลยทำมาเนี้ยเยอะเกินไปแล้วมันเหมือนไม่ได้พักด้วยมั้ง
พอใส่ RTX พอใส่ RTX on แล้วมันง่ายมาก
พี่ก็เลยเป็นหวัด พี่ก็เลยเป็นหวัดอะหวัดแบบหวัดกินอะ
แนะนำนะครับ ใครที่เล่นในคอมแล้วอยากไปเก็บ ตรง เกาะเล็กๆตรงนี้ใส่ RTX on
แต่คุณจะได้ความแหลกไปเต็มๆหน้าเลยค่ะ
แต่ใครที่เล่นในคอมก็ดีหน่อยเพราะจะไม่แหลก
อือฮึ
เย้ถึงแล้ว รอบที่แล้วใช้
อันเนี้ยทุกคนพี่มองว่าเหมือนเศษกระดาษอะ <laughs>
รอบที่แล้วใช้เวลาไป
เศษพลาสติกยักษ์ๆเศษพลาสติกยักษ์ๆเลยอะ
เฮ้ย ได้แล้ว <laughs> อะไรเนี่ยทำไมเบคอนอยู่ๆกลายเป็นชายหาดนะ
อะไรอะ
อะไรอะ อะไรเนี่ย แล้วมีรูอะไรเต็มตรงนี้เลยเนี่ย
รู้หนอนอะ หนอนมาไส้เดือนเงี้ย
อ๋อฉันปีนได้ด้วย <laughs> ชีเป็นเนี่ย What the What ทุกคนมัน
ทุกคน
what Wait what
โอ้โหอันทางเริ่มใหญ่ให้พวกเราเดินได้ง่ายขึ้นนะ
อะไรนะ
คือสำหรับตัวพี่พี่ว่าพี่ชอบ map ไหนสุดว่า Magic ไอ map Magic อะคือมันมี
Magic
map อื่นที่ Find the Bacon Find the Cow Find the Magic แล้วก็ Find the อะไรก็ไม่รู้
เพื่อนเกเข้ามาเยอะ
โอ้
นี่ตรงนี้บอลมาร์คบอลเบคอน
ย อย่างวะอ้าว
ระดับ uncommon
อะ
แล้วนี่ลุยเลยเนี่ย รู มันเดอะ
เขากดเหรอ
เฮ้ยตกใจหมด
ชัดเจน แป๊บนึงนะท่านผู้ชมพี่ขอหยุดไปหาข้อมูลก่อนนี่คือเขาวงกตอะไร โอเคพี่กลับมาแล้วมันเป็นเขาวงกตที่เอาไว้หาไอ้พวกเบคอน
<laughs> โอ้โหทางแยก
ตายละ
ขวาร้ายซ้ายดีพวกเราจะไปพร้อมกัน ไปทางนี้ก่อน
เฮ้ย
ทางตัน
มันมีทางข้างหลัง
เอ้ยตรงนี้มีทางไป
เฮ้ย
เอ้ยยังไม่หมด ยังไม่หมด ขอมูกดอีกเฮ้ยเจอเบคอน
เออ อะไรวะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวอะไรออกมาจากปาก
ลินเหรอ
เอ๊ะช่วยด้วยฉันกำลังโดน
ฉันกำลังติดอยู่ในทราย
ฉันกำลังติดอยู่ในทรายเกมมิ่งอะระดับอะไรวะระดับแร
อุ๊ยแลเลยเหรอ
เอ้ยไม่รอกันเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ต่อไปไปขวาร้ายซ้ายดี
ขวาลายสายอัปรีคำคมบาดใจอะสำหรับพี่
เฮ้ย
อะไรอะ
คุณผู้สร้าง
อ๋อสวัสดี
ระดับโคตรยากระดับคุณอันนี้คือคุณผู้สร้างนะ คุณผู้สร้างนั้นจะมีกระจายอยู่ทั่วแมปแล้วทำไมอยู่ๆมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อคนหนึ่งได้คนหนึ่งว่างั้น
แต่ตอนนี้เราได้ไปกี่คนแล้ววะ1 2 3 4 5 6
เพลงนี้เป็นเพลงเซนไปนะพี่เลยไม่เปิดเพราะติดลิขสิทธิ์
ไม่ใช่เพลงเสร็จไปวะ
อ่ะเฮ้ยมันเปลี่ยนเพลงได้ด้วยไง เฮ้ย
เงี้ยว ไปเร็วมาเร็วไปเร็ว นี่
เฮ้ยเหมือนคนนี้นำทางเหรอ
นำทางสู่ที่เดิม
ตายหา นึกว่าจะเท่อีกคนนี้
แต่ก็อยากรู้ว่าไอ้ตรงปุ่มนี่มันคืออะไรนะ
เหยียบไปละ
เดี๋ยว
ฮะ
เอ้า
เหมือนมันมีทางให้ไปอยู่เหรอ
อ๋อต้องค้นต้องค้น ต้องค้นต้องค้น
ค้นเหรอ ค้นให้หมดละ
จะบอกว่าน่าจะเป็นทางไปหา
วิอ้าวทอนพี่เห็นเดี๋ยวนะ ไล่ทีละแถวเลยคนละแถวอะ อันนี้ไม่ได้
ไอ้สูตรโค้งไม่ได้หรอมองทะลุลงไปอะ ไอ้สูตรโค้งไม่ได้หรอ
เฮ้ยคุณผู้ชายคนนี้จิ้มจิ้มตรงนั้นบ่อยมากเลยไปหาเขาดิ
ใช่
เนี่ยจิ้มจิ้มอะ
อันนี้เหรอ
เออ
คุณผู้ชายรู้ทางว่ะ
ผู้ชายจีเซียสอะตอนนี้พระเอกตอนนี้พระเอกพานำหาของเราก็คือคุณผู้ชายนะอ่ะเราขึ้นไปยังไงวะ
ตรงนั้นมีเบคอนอยู่
ว้าย แล้วไปยังไงอะ
มันขึ้นยังไงหรอคุณผู้ชาย
อุ้ยรายการ
ขึ้นยังใสเนี่ย
โอ๊ย
มันขึ้นเป็นตัวเล็กไม่ได้ เอ้ยขึ้นได้แล้ว คุณผู้สร้างอีกแล้ว
เอะ
เกาะนี้คุณผู้สร้างเยอะเนาะ
เอะ ขึ้นไม่ได้
เอาตามมาตามมา มาเป็นตัวเล็กตัวนี้ไปเหยียบหัวน้อง ก็ชะ
เนี่ย รู้แล้วทำไมมันถึงไอ้นี่ โง่ตั้งนาน
อันนี้เป็นคุณผู้สร้างอีกแล้ว
โอเคไม่ได้ปรับ
เชิญ
speed อ่ะ
สร้างอีกแล้ว รอบนี้มีคุณผู้สร้างหลายคนเลย
อ๋อ คุณผู้สร้างเป็นอุปซี่อ่ะ
คุณผู้สร้างก็ไม่ใช่วิธีเอาแค่มาปรากฏในแมปเฉยๆแล้วจะไปอะไร ไม่มีทางอะไรแล้วนะ
เอ๊ะ วับกลับมาเลยบิ๊ก
ขมุย โอ้ ใครมันจะไปผ่านเนี่ยโอ้ หมุนแบบ
ตาบอด
สปีด900,000
วัดตับแค่นี้ยังไม่ได้
เร็ว
อ่ะ ฉันตกปลา
ยังไม่เล่นกับ Fishman Bacon
Fish Man Bacon
Fish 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 ตรงนี้ฉัน
ทุกคนเปิดกราฟิกแล้วโอเคไหม
เอ้ย เปิดกราฟิกแล้วโอเควิ่งไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยผู้สร้างนี่คือผู้ที่เก็บได้เยอะที่สุดเลยนะ ในเวลาอันรวดเร็ว
ตอนแรก คนเสื้อดำเขาเป็นที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวแล้วเสื้อ 3D
ชะชะ
เสื้อ 3D ฉันหาอีกแล้ว
อีกแล้ว
เนี่ยมาอยู่กับคุณผู้ชายเนี่ยเสื้อเอาเสื้อ 3D เอาเสื้อ 3D ที่คืนมา เฮ้ย
อยู่ตรงนี้ดีกว่า วันนี้ไม่เต้นอะไรเลยอะ
เขาเต้นเป็นหุ่นยนต์ ดูแต่ละท่านี่ก็ชอบคนนี้สุดเลยเดี๋ยวเอาชุดสูทจนมาด้วย
เจาะเจาะเจาะ ไปตามหาเลยก่อนเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
กลายเป็นอย่างนี้แทนเลยอะฮะคล้ายๆผู้หญิงอะ มา
ต้นไม้ปีนได้
ไหน เอาน้องหาย
อ้าวอ้าวล่วง
เฮ้ยเจอถ้ำแล้วผู้หญิงปีนไป
เออทำเหรอ
อัพ
โอ้นี่อีปีไว้
คนละเพลงเปล่า ต้องอะไรแคมปิ้ง เฮ้ย burn bacon
What the
burn bacon
Bacon
อะไรอะเฮ้ยลูกเสือเบคอนว่ะ
Happy Bacon หรือเปล่า
ไม่ใช่แฮปปี้อะ
น่าจะลูกเสือเลย
เฮ้ย พี่เจอเบคอนอีกตัวหนึ่ง
ได้ตามไป
เป็นมนุษย์เลยเฮ้ยไม้ไผ่ว่ะ ไม้ไผ่ทอนไม้ไผ่
อ๋อแพนด้าเบคอน
เอาจริงดิ
แบบที่แล้วก็มีแพนด้า
แบบนี้
รอบนี้แพนด้าก็ยังตามมาหลอกหลอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเร็วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
รอบแบบนี้แพนด้าก็ยังตามมาหลอกหลอนอยู่นะทุกคน
ใช่ ไอแบบ อุ้ยเกือบ
ตอนแรกพวกเราวางแผนว่าจะอัด Find the Panda เนาะ
อ่าใช่แต่
แต่มันแหลก
ใช่มันแหลกจนพี่อัดไม่ได้
พวกเราเลยต้องมาอัดแบบ Find the Bacon
อุ้ยเฮ้ย
ตัวชื่อว่าน่าสมด้วย
หอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแฮกครับ ไม่เชื่อครับโมไหนหลักฐาน
เฮ้ย What the fuck นี่หลักฐานเต็มหน้าเลยอะ
ไหนหลักฐาน ขึ้นไม่ได้ โมไม่เชื่อครับ
ตีนพี่เหนียว
ไหนหลักฐาน
ตีนพี่เหนียวครับมานอนนอน
สไปเดอร์แมนเลยรูปนี้สไปเดอร์แมน
ถ่ายแคปเอาไปทำแคปชั่นสไปเดอร์แมนได้นะ
สไปเดอร์แมนอี
เอียเกีย
อ้วน
เฮ้ย เอ้ยกระโดดไม่ได้แต่เด็กกากจังเรา
ขึ้นไปเก็บแพนด้าให้ได้แพนด้าอยู่ในระดับอะไรวะ
ระดับอะไรก็ไม่รู้อะ
uncommon
Uncommon
หรือเปล่า
แต่
ไม่แน่ใจ
น้องชาย
อ๋อแพนด้าอยู่ระดับ uncommon จริงด้วย
โอเค เดาไม่ผิด เอาอีกแยะ
เอาเป็นสไปเดอร์แมนเลยครับพี่ผม
แต่ทุกแบบมันกูชอบปีนได้อะ
เริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว
เฮ้ยแบบ เอ๊ะ เอ๊
คนเพิ่งเริ่มเล่นก็จะยังไม่ชินกับ
เอ๊ะ
บีตรงนี้เท่าไหร่
กระโดดแล้วก็นะ
เอ้ย ไอ้
I must again
ไอ้
ไม่ได้อ่ะ
สิเพชรยา เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมต้องไปกังฟูให้ได้เอ้ยเอ้ยพี่ผมกำลังจะไปกังฟูแล้วกำลังจะเรียนรู้วิธีการแปะ พอๆกันกดกระโดดไม่ได้อะ
อุ้ยอ๋อ
มันต้องแบบ double double
เฮ้ย
ด้วย
เครียดอะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ค่อยจะเห็นหน้าตาพี่เนาะเพราะแม่พี่ไม่ค่อยพาไปไหนแล้วอะ พี่ก็เลยแบบ พยายามคะยั้นคะยอแล้วอะ
ขยะขยี
แล้วแม่บอกว่าถ้าสอบเสร็จหรือยังไงอะ
สอบได้อันดับดีๆเลขตัวเดียว
ใช่แม่พี่จะพาไปบ้านโรบินสันใครไปบ้างอะ
โรบินสันห้างไม่ใช่บ้าน
<laughs> ก็เขาชื่อบ้านโรบินสันน่ะห้าง
ห้างโรบินสัน
ใช่พี่ชอบเรียกบ้านอะ
แล้ว บ้านโรบินสันมันมีด้วยเหรอ
มีเพราะมันเรียกได้หลายแบบ
โอ้โหพี่กู
ห้างโรบินสันแม่บอก
มันกระโดดไม่ได้ เอ๊ะมึงเป็นอะไรตัวละครมึงเป็นง่อยไง
แม่ <laughs> จะด่าตัวละครดูตัวละครพี่ด้วยตัวละครพี่ยังเก่งมากเลย <laughs>
อยู่ที่ฝีมือ
โอเค อะ
มันกระโดดไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย
โอเคแต่
ช่างหัวออบบี้มันไปตอนท้ายคลิปค่อยว่ากระโดดกันดีกว่า
พี่ก็ว่างั้นแหละรู้สึกจะนานตรงนี้ออกบี้ละ
ไป
อุ้ย ให้เจอบานาน่า
I am banana I am banana
เฮ้ยอะไรอะ กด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 
ปุ่มอะไรเหลืองๆ
กดกดบานาน่าด้วย เมื่อกี้เห็นอยู่ตัวนึงนะนี่ไง <laughs> เฮ้อ
เออ
หัวโดเลยไอ้เก็บแม่มัน
เดี๋ยวด้านไหนไม่เก็บหัวลูกมันนะ
<laughs> ไม่เก็บ
เอาเขาลักพาตัวแม่
พาตัวแม่เด็กกำพร้า
เฮ้ยน้ำมัน แอปเปิลเบคอน
ไหนแอปเปิลเบคอนไหน นี่หรอ ฟาร์มเบคอน ใช่ปะ
ไอเด็กเลี้ยงวัว
ไหนแอปเปิล
อย่ามึงมองไม่เห็นจริงเหรอเนี่ยแอบโคตรเนียนเลยแอบโคตรเนียน
โอ้ ย ตาถั่วนะ
เฮ้ยแต่อยากรู้ไอ้ปุ่มเหลืองๆมันคืออะไรเราขอไปกดก่อน
แล้ว พี่ไปกดมาแล้วไม่เกิดอะไรเลย โอ้ยฟิตฟาดี
อาจจะกดไม่โดนก็ได้ ไม่มีอะไรก็เฮ้ย เอ้า
คาร์บอยเบคอนอะไรอ่ะ
กูมันที่ไหน
อ้าว
พอกดแล้วเอ้า what the
กดไม่ติดอ่ะ ไปหาน้องก่อน
ก็อะไรนะมันมีแผ่นเอ้า ทำไมโดนแล้วมันวาร์ปกลับมาจะบอกนะว่าทายปริศนา โอ้แน่เลย
เอาข้าไปด้วย เออ โอ
อ๋อรู้แล้วเป็นกล้วยแบบนี้ทางเขามาแบบนี้แน่นอน
้
บานาน่า Bacons ฉันรักสีเหลือง ไม่เข้าตาม
เอาตาย พี่รอพี่ด้วย
อ้าว
ทอนเมื่อกี้ทอนเข้าประตูไหนนะ <coughs> ติดหวัดใครวะเนี่ย
อืม
<coughs> พี่ติดหวัดใครมา อัดคลิปแทบไม่ได้เลยเนี่ย
ทางนี้เปล่า
ก็ทุกคนอาจรำคาญเสียงจามโอ๊ย
อ่ะ นี่สีจามสีจาม เอ้า
เอ้า
ต่อไปใครจะนำ
พี่ก็กัน
ไป เสียงอุ๋ง อันนี้
อุ๊ย
ไปเวลาผ่านแล้ว เสียงอุ๋งเสียง
ประตูไหนนะประตูนี้ปะ เอาประตูอะไร
อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะบานาน่า Bacons ใช่ไหม ก็มันบอกว่าฉันรักสีเหลืองนี่ก็สีเหลือง จะลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆ ไม่ให้แขนไปโดน เราติดอยู่ในวง เราติดอยู่ในหลุมบานาเหนือ
นี่เหรอ เอ้า
เอ้า
ใช่ ทอน
ได้ไงวะ ทางไหนน่ะ เอ้า เล่นไปเดินสมองก็เริ่มเลอะเลือน ไม่ได้
ตอนนี้
ทางไหนน่ะเอ้าใช่เฉย
มา ครั้งนี้ตานาย
โอ้เหลืออีกหลายอันเลย
จริง
ฉันขอมุมนี้แล้วกันนะ ยะเอ้า เฮ้ยทีนี้ได้เลย
โอเค แบบ
ไป แกนำ
อ๋อตายละ อ้า มันไม่ถูกเสมอไป
นี่คือเสมอไป ตรงนี้จำได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ก็
อะ
วัด ฉันขอเลือกมุมสูงฝั่งนู้นแล้วกันจะได้ตามกันแบบ
ไม่ได้ลองอันที่สองเอาไม่ได้ สงสัยงมอยู่ตรงนี้นานงั้นพี่ขอตัดไปตอนที่ได้เลยละกัน
ได้ขอ
ทุกคน พี่เอามันไม่ได้จริงๆอ่ะ
มันเยอะเกินไป
คือแบบมันต้องให้สุ่มๆแล้วแบบมันวนไปเรื่อยๆพี่ก็เริ่มจะลืม
พวกเราก็เริ่มจำไม่ได้แล้วนั่นอะไรน่ะ ไม่อยู่มีคนข้างถังขยะมายืนอยู่ตรงนี้อ๋อคนเก็บกวาด
อ่าฮะ หา policeman
คนเก็บกวาด <laughs> ก็กลายเป็น อีก้างไปแล้ว
ให้โจร แล้ว police อะหายไปไหน
Police
อันนี้ไง police police
Police
policeman ฮัลโหล
ยืนทำอะไรอยู่กำลังสงสัยอยู่ โจรหายไปไหน
อืมลูกบอล
รถ ตืบแม่งเลย
เฮ้ย snow map snow วิ่งละ
โนสโน
ไม่มีเพ
มีลิขสิทธิ์ปะ เฮ้ย
โอเคไปไปไป พี่เห็นที่ดึง
ไม่เอาไม่เอาบ้างไม่เอามาเอานะทุกคนมาเอานะ เฮ้ยตรงนี้มีทางล่องหนด้วย
แป๊บพี่อยาก
เขาได้เปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าได้ด้วยทางล่องหน ทุกคนผมเจอทางล่องหนด้วยเข้าได้ด้วย
เฮ้ย
ว้าว ว้าว ว้าวว้าว
ว้า
อะ อะ
พี่ว่าพี่ต้องค่อยๆแล้วแหละ
ว้าว พอ พอเดี๋ยว ฝั่งนี้ก็ลื่นเหมือนกัน มันเอาบี้ไปเอาตัวอะไรอะ
อุ้ย โอ้ตาย
เอาบี้ไปเอาตัวอะไรเนี่ยฮะ
ไอตัวข้างบนนั่นน่ะไอ้น้ำแข็งอ่ะ
เอาลื่นลื่นลื่น
ปีนต้นไม้ได้สักหน่อย อ๋อปีนต้นไม่รู้ละ ต้นไม้มีไว้ทำอะไร
ต้นไม้มีไว้ทำอะไร
อะไรอะซันต้าเหรอ
มีไว้ หลบแดดค่ะ
เออชัดเจนซันต้าแล้วก็ ไปไม่ค่อยได้
ฉันจะขึ้นไปเอาบ้างดูสิมันจะยากขนาดไหน
ก็ยากสิ เล่นปื๊ดอะ คนละเพลงอะ เข้ามาได้ อะไรอะ
เฮ้ยมันเพิ่งเห็นมีตาแล็กซี่
ห้องนอน
Bacons ด้วย
อ้าวจริงดิ
จริง
ว้าว
ว้าว
เฮ้ยมีบ้านที่มาด้วย
มันหิมะด้านในโล่งโจ้งเลย
แต่ละ
นี่เราเพิ่งหาได้แค่73ตัวเลย
นี่หาได้กี่ตัวแล้วเนี่ยมันไม่มีบอกอะ
ตัว ผมจะขอเรียกถ้าผมเจอผู้สร้างผมจะขอเรียกว่าคุณสกอตแล้วกันนะ เพราะมันเหมือนเกม Five Nights at Freddy's ดีที่มีคุณสกอตด้วย
เอ้ย อะไรอะอะไรอะ
<laughs> รูบิก
ฮะอะไรแค่นี้ เออกูปีนบ้านเขาละ
โอ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยมีบ้าน
อะไรอะ
หลังหนึ่ง
อะไรอะมันเป็น what the
What the how อุ้ยล่องหน แน่เลย
มันไปยังไงอะ อืม
คืออย่างอะ บักคืออย่าง How เกมอินดีทุกคน
เจมิดิสก็ไม่เข้าใจ
ในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง
พี่ไปหาที่พีระมิดละ
อุ้ยพื้นเงามาก
อุ้ยกระบอง
อาจจะมีเคนตัสเบคอนก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ยมันอันนี้อ่ะพี่
เอ้ยมี obby ด้วยเหรอ
มีดิ
ไปดูหน่อย เอ๊ะทำไม obby หน้าตามันคุ้นๆวะ
เอิม
เหมือนเคยเล่น นอกรอบตอนที่ยังไม่ได้อัดคลิป อ๋อใช่เลย
อ้า
ทางไปหาฟาโร Bacons ใช่เลยทุกคน
เฮ้ย บิ๊ก Bacons ทอนดูนั่นบิ๊ก
What
Bacons อ่ะ
ว้าว ไอตัวนั้นผมก็จำได้ กระโดด obby ตั้งนานกว่าจะได้ ขอไปเอาฟาโร Bacons อีก ตามที่เห็นเลยหลุด
แล้วหลุดยังไงวะนั่นน่ะ
มันหลุดแบบคลิปออกหายไปเลยทุกคนดู เปิดกล้องให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
แค่บอกแค่นี้มันก็รู้เรื่องแล้วเนี่ยตัวละครแกค้างอยู่นั่นน่ะ ปกติถ้าล่วงเสร็จก็ต้องเดินกลับมาใช่ไหมล่ะแต่นี่แม่งค้างเลย โอ้แล้วก็ให้น้องชายทำให้หน่อยได้ไหม
แต่เปิดกล้องให้ดูก่อนอยู่ๆคลิปมันหลุด
โอ้ยคลิปหลุดได้คลิปเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันหาได้73ตัวแบตฉัน73พอดีเลย
ฮะ เออจริงว่ะ
ดู
ฉันหาได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
19ตัวอย่าบอก
เออ อ๋อ
73แต่ของผมมัน <laughs> เหมาะมาก
พี่ชอบมาแพ้ตรงขั้นป่า
จะบอกเลยว่าแกอัดคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
แหลก
มัน
หนักหัวเพื่อนอีกอะ
เนี่ยหัวฉันนี่แหละ
ปะ
โอ้โห73ตัวพอดีเป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวผมมีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหนผมจะมาหา
อุ้ยอะไรอะหมายเลข อะไรอะ <laughs> หลับอยู่อะ พี่จะหาแค่ประมาณ25ตัวเนาะเพราะพี่จะไม่หาเยอะมากกว่านี้เพราะมันได้เวลาละ ตรงไหนอีกนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าน้องชายพี่ไปแล้วนะ
ในวันนั้นที่ผมแกล้งเพื่อนของผม
โอ้ย
เคอร์บี้เมื่อกี้ อ้าว พอกูไม่อยู่นี่เก่งขึ้นมาทันทีเลยนะ
ผู้หญิงอยู่กับผู้ชายปัญญาอ่อน ผู้หญิงอยู่คนเดียวไอ้หายังเก่ง
เฮ้ยคุณสกอต คุณสกอต
หาเจอหรือยังไอ้ตัวเนี้ย
คุณสกอตหาได้แล้วในวันที่ผมแกล้งเพื่อนในวัน
อ้า แกล้งเขา
เก็บไปเป็นบทเรียน ในวันที่ผมแกล้งเขาอีกรอบ โอ้นี่แกได้รัวๆเลยนะ
อ้าวเกิน5ไม่เป็นไรเอาถึง30ละ
คลิปนี้แกหากี่ตัวดี
30ตัวพอ
30ตัวพอ ใครวะ
ไม่บอกใคร
จำสแกร์
<laughs> น้องพีคไม่อยู่หาอย่างเร็วน้องชายอยู่อะไรวะไม่รู้เรื่อง คลิปนี้อาจมีคำหยาบหลุดออกมาบ้างนะฮะก็ขอโทษด้วย เพิ่งมาเตือนตอนท้ายเดี๋ยวอาจเอาไปทำตามได้เนาะ
คุณได้ยินเสียงผมไหม คุณได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินในเพิร์ด เพิร์ดทำอะไรเนี่ย เพิร์ดคนตัดต่อ ไม่เสียงอย่างเบาเป็นใหญ่วะ เป็นเหตุยังไอ้เพิร์ด ไม่ได้เป็นไร เป็นอย่างวะ หลุมศพ3หลุม โอ้ย ท่านผู้ชมจะได้ยินไหมเนี่ย แป๊บแป๊บ โอ้ยไม่ไหว เป็นไข้ใช่ไหม เอาพี่ส่งโรงพยาบาลไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ยจะว่าไป เฮ้อ โอ้ย เท่าไหร่เออจริงด้วย อ้าว <laughs> ตายตายตาย เก็บได้แล้ว
เก็บตัวเลย
อะไรอะ เบคอนผู้หญิงเหรอ จริงด้วย girl bacon วิอะไรอะฮะ โดนลักพาตัวเบคอน เก็บได้กี่ตัวละ31ก็ไม่เป็นไรละ โอเค ปิดคลิปเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่จะทำ part ต่อจากอันนี้นะ บ๊ายบายท่านผู้ชม